แปลงโฉมเป็น Pajero Sport Minor Change จะต้องแปลงอะไรบ้างและค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมjob nakub คลิปนี้จะเป็นคลิปรายละเอียดเกี่ยวกับการแปลงโฉมเจ้า Pajero Sport ก่อน All New ก่อนที่จะเป็น Minor Change มาให้เป็น Minor Change นะครับ ผมจะบอกก่อนว่าตอนนี้ต้องใช้อะไรบ้าง คือหนึ่งคือมีกันชนหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้า ส่วนกันชนหน้ากับตะแกรงด้านล่างตรงเนี้ย มันจะมาด้วยกัน ส่วนตะแกรงตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนไฟหน้ายังใช้อันเดิมได้ โป่งข้างใช้เดิมแก้มอันเดิมก็คือเปลี่ยนแค่ ชุดกระจังแล้วก็กันชนพร้อมตะแกรงด้านล่าง อันนี้คือด้านหน้าที่ท่านเห็น อันที่2นะครับเป็นตัวนี้เขาเรียกว่ากระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก่อน Minor Change อ่ะจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อันดับที่3นะครับจะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าไฟท้ายนะครับ ตรงเนี้ยไฟท้ายตรงเนี้ยเหมือนเดิม แต่ตรงเนี้ยไฟท้ายถ้าเป็นของก่อน Minor จะเป็นสีส้ม พอเป็น Minor Change แล้วอาจจะเป็นสีออกใสๆรมดำนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ตัวขับ 4 ก่อน Minor Change มันจะไม่มีโลโก้ 4 wheel drive นะครับ ถ้าเป็น Minor Change แล้วตัวนี้ก็จะมีนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับเป็นล้อแม็ก แต่อันนี้ของผมจะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ เรามาดูราคากันนะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยครับ สีเดียวกับตัวรถเนี่ย อันนี้ราคาที่ผมเบิกเนี่ยเมื่อเดือน 6 ปี 2015 นะครับ มันข้างละ 380 บาทนะครับสองข้างมันก็ 760 บาทไม่รวมแวตนะครับ มันจะเป็นรหัส 7632B 217 WB WB ตัวสุดท้ายเนี่ยครับ มันจะคือเป็นรหัสโค้ดสีนะครับ ก็คือมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาเลย แต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนถัดมาไฟท้ายรมดำนี่ ราคาก็เดือน 6 ปี 15 เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยข้างละ 1,360 นะครับ ก็โค้ดก็คือ 8330A915 จะเป็นอะไรนะข้างขวา ถ้าเป็น 916 เนี่ยจะเป็นข้างซ้ายนะครับสองข้างก็ 2,720 ไม่รวมแวตโลโก้ 4 wheel drive all wheel control 265 บาทนะครับ 7410B292 นะครับ 265 บาทไม่รวมแวต แล้วเพื่อใครจะเบิกตัวนี้นะครับ โลโก้อันนี้ใหม่ Pajero Sport ผมก็เช็คราคามาให้เป็น 7415A308 นะครับ 205 บาท แล้วก็ถ้าใครอยากได้ที่เป็นโลโก้ 2.5 VG Turbo เหมือนตัวไททันนะครับ ก็จะราคา 350 MZ 330 C18 อันนี้เอาโค้ดเนี่ยไปเบิกศูนย์ได้เลยนะครับ เพื่อใครจะเบิกออยเกียร์นะครับ ตัวนี้ออยเกียร์ที่ออกมาจากศูนย์แล้วนะครับ ตัวนี้เบิกอยู่ 3,120 เป็นโค้ดตัวนี้ 2969A122 นะครับ 3,120 บาทไม่รวมแวตแล้วก็ผมไปติดตั้งมาก็ค่าแรงมัน 950 บาท อันนี้ราคาอัปเดตเมื่อเดือน 8 ปีที่แล้วปี 2562 นะครับ ส่วนกันชนหน้ากับตะแกรงเนี่ยผมถามราคาเมื่อเดือนที่แล้วเดือน 6 ปี 2020 ก็คือ 2563 นี่แหละ ก็คือกันชนเนี่ยมันประมาณกันชน ตัวนี้จะมาพร้อมกับตะแกรงมันประมาณ 4,000 ต้นๆ 4,100 ค่าทำสีประมาณ 2,000 กระจังหน้าตรงนี้ ก็อยู่ที่ 3,800 นะครับ ส่วนล้อแม็กเนี่ยก็ต้องหามือสองนะครับ น่าจะประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทไม่รวมยาง ก็ ลองดูครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะแปลงโฉม Pajero Sport ให้เป็นตัว Minor Change นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท เต็มงบไว้ประมาณ 15,000 บาทบวกลบนะครับ กันแล้วแต่อันนี้ยังไม่รวมยางนะครับก็คือรวมล้อแม็กแล้ว ก็คือเบิกใหม่หมดทุกอย่างเลย ยกเว้นแค่ ตัวล้อแม็กอย่างเดียว ก็คือ 15,000 จบเลย เผื่อค่ายางอีกไว้หน่อยหนึ่งค่ายางก็ ถ้าเบิกใหม่มันก็แล้วแต่เกรดยางที่ เลือกนะครับ ก็หมื่นกลางๆอะไรเงี้ย 15,000 บวก 15,000 ก็เต็มไว้ประมาณ 30,000 นะครับ จบแล้ว ได้ยางใหม่เลย ซึ่งของเดิมมันจะเป็น 265 65 17 ส่วนยางของ Minor Change ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ไซส์เดียวกับตัวก่อน ไม่แน่หรือเปล่าที่ใช้ไซส์ 265 65 17 แต่คิดว่าน่าจะเป็นไซส์เดียวกันนะครับ ส่วนใครที่แปลงโฉมไปแล้วเราก็สามารถอัปเดตราคาใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ ก็ท้ายนี้ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยครับ ผมมีแฟนเพจอยู่ใน Facebook นะครับ ชื่อว่า Job Nakub เหมือนกันนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ